I shall take this opportunity to observe our surroundings.
เอ้ยมันเกิดแล้ว เกิดแล้วว่ะ มาครับ ทุบทุบทุบ ทุบ
I shan't allow any further harm to come. Well done.
ขอสุกสุก หลังหักไปดิ เออ มันสู้ยากที่ไหนล่ะ มีแต่กระดูกธนูหายไปไหนไม่มีธนู เดี๋ยวแล้วเอ้ยเดี๋ยวแล้วเอ้ย เกาะก่อนครับไปแล้ว ปีน เดี๋ยวไม่ได้วะจังหวะนี้ จังหวะมันไม่ได้จังหวะมันไม่ได้เพื่อน
Fall back.
ตามมาทำไม
Heal you with my magic. Wait right there.
เพื่อนรอตรงนี้ กดเลข4ป่าวะให้รอถูกละกดเลข4เจอห่างลำไรครับ ปีนกันครับ เดินอะไรของมันวะปีนกันครับปีนกัน ค่อยเป็นค่อยไปครับ ช้าเหลือเกินโอ้โหเมือกมันลื่น
How many poor souls have fallen victim to its
เดี๋ยว ก่อน มาโอ้ย
petrifying gaze?
ปิว
Clear your mind of such distractions.
เดี๋ยวดิ
We must focus and bend
ทำไมปิววะแป๊บนึง มาขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ ปีนนะปีนปีน
The light will turn you to stone. Conceal yourself in the shadows to avoid it.
เอ้ยเพื่อนอีดาโอ้ยอีดาไปแล้วอีดากลายเป็นหิน แล้ว
Striking the beast's head ought to weaken its petrifying power.
มาเปล่าแล้วมาหัวนี่แหละ
Aim too.
Understood. Poison ought to be cured before
ไม่หัวขาดก็หลังหักอะตอนเนี้ย
The foe worthy of attention, not save our best will
ทิมทิม ทิมหัว โหหลุดว่ะ อามิน่าหมด เดี๋ยวปีนหัวกัน หาตัวเองไม่เจอ
It is perilous here.
ไม่ถึงโอ้โห โอ้ ทำไงเนี่ย กำลังทำให้ดูอยู่ครับ วิ่งหามันอยู่ บางทีก็เหมือนง่ายนะบางทีมันก็ไม่ง่ายนะ
We find ourselves at a disadvantage.
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยหลบตามันอยู่ เผื่อ กลายเป็นหินแล้วมั้งเนี่ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิเพื่อน พึ่งอย่าพึ่งวิ่งหลบอยู่วิ่งหลบอยู่ วิ่งหลบอยู่ เดี๋ยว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  กำลังปีนกำลังปีน ทำไมมันควบคุมไม่เป็นอย่างที่เราคิดเลยวะ โอเคโอเคมาละมาละ ปีนยากว่ะ ช่างเพื่อนละเอาหัวมันก่อนเลยนี่ทิมทิม ทิมต่อ ขาดไหม ขาดไหม ทิมหัว จะขาดไหมวะเออ <laughs> หัวขาดแล้วเห็นไหม จัดการเรียบร้อยครับ คือ Medusa หัวขาด